สวัสดีครับผมตอนนี้ผมพีทนะครับอยู่ที่พักที่โรงแรมนะครับ bonkai resort ก็ได้ มานั่งทานชุดอาหารเช้านะครับของโรงแรมนะครับ ตอนนี้สั่งเป็น ชุดอาหารเช้าครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะครับมี กาแฟมีน้ำส้มนะครับตามที่เห็นนะครับไข่สองใบนะครับ ผมว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ก็ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับของที่พักนะครับ ให้ดูหน้าตาอาหารเช้าทีนะครับ ให้ไข่สองใบเลยทีเดียว ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มานั่ง ทานอาหารอยู่ที่ ติดกับริมสระน้ำเลยนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศรอบที่พักนะครับ ครับ เมื่อเช้าก็มีต่างชาตินะครับเขามา ว่ายน้ำกันนะครับ ครับ ใครมีกางเกงว่ายน้ำก็มาเล่นน้ำได้ที่นี่นะครับ